โอเคก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนก่อนเลยละกัน ก็อยู่กับผม GG5 อยู่กันในเกม LINE Rangers ก็แบบ เอ้ย ไอดีมาไอไอดีใหญ่ผมแบบว่า ได้ไอตัวนี้มานะ มิโนรุ แล้วผมก็ปั้นเลยอะแบบปั้นเลยอะอืม มาเดี๋ยวเปลี่ยนเกียร์ให้มันสักหน่อย ก็เดี๋ยวถอดเกียร์ก่อนละกัน มาดู เกียร์ โจมตีผมจะใส่เป็นอะไรดี อืม ตรงนี้ตีกายน้อยไปหน่อยนะ ผมใส่เป็นธนูดีไหม หรือค้อนดี แต่ค้อน stack ไม่ดีเลยอะ มีชิ้นอื่นที่ดีหน่อยไหม ไม่ดี โอเค ผมใส่ค้อนปั๊บ <coughs> ตัวนี้ใช้เล่อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย และเดินช้ามาก ผมควรใส่เป็นรองเท้ารถแร่ นี่เลย เหลือแปดร้อย ชิ้นสุดท้าย จริงๆ ผมสองจิตสองใจมากเลยนะ แต่ผมอยากให้มันมี damage อะ เอ่อ ผมต้องใส่เป็น จริงๆควรใส่เป็นกระเป๋านะทุกคน แต่ ผมแหวกไง ผมอยากได้ damage นี่ไง ก็ยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เก้าแสน มันไม่เยอะอะ ใส่เป็น ถ้า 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 ถ้าใครจะเล่นก็ผมแนะนำก็ ใส่เป็นไอ้ กระเป๋าดีกว่า เอ่อ ผมจะยัดลงทีมหลักเลยนะ นี่ผมจะใส่แทนตัวนี้ไปเลย ปั๊บ ไปดู pvp ดีกว่า อ๋อ ได้มาว่าต้องเอาไปลง pvp โอ้แพ้ยับ แพ้ยับ แพ้ยับ สักหน่อย สักสองสามตา เอ่อ ทีมนี้ ทีมนี้เหรอ โดนสาปแน่นอนอะ ถ้าเจอทีมนี้แต่ก็ลองดูได้อยู่นะ รถก็วิ่งผ่านยับ ไม่เข้าใจทำไมรถแต่งมันต้องลำโพงลำโพงเปิดเพลงถัง แต่ก็ยังดีนะตอนนี้กลางคืนเขายังเกรงใจอยู่ โอ้มีโดรู้ผมยังอยู่ไหมเนี่ย เขามีตัวบินด้วยนะ อุ้ย ผมกดผิด ผมต้องกดโล่ ยังไม่เห็นมิโนรุผมฉายแสงเลยนะเนี่ย <laughs> เหมือนมิโนรุจะไม่ได้เล่นหรือเปล่า <laughs> โอ้ออกมาก็ออกมาก็ออกออกมาก็น็อกออกมาก็น็อกโอ้ตาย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  พัดมาผมต้องพัดกลับเลยนะตรงนี้เดี๋ยวตาย อุ้ยขอสตันรัวๆเลย แต่ damage ธาตุไม้ผมก็หนักอยู่นะ อุ้ยขอเจอขอเจอ damage ธาตุน้ำธาตุไม้ผมก็หนักอยู่นะธาตุน้ำขอยืนไม่ได้เลยอะทุกคนดูดิ คือธาตุน้ำขอออกมาก็คือตายตายตาย ดูดิ ตอนนี้ผมขาดแค่ damage ธาตุไฟนะทีม ก็ รอดูสัปดาห์หน้า เปิดแน่นอน อ่าขึ้น เพชรหนึ่งละอีกไม่นานก็คงร่วง <laughs> โอ้ ขอยัดมิโนรุเยอะมากเลยนะเนี่ย เอาไว้ผมข้ามแล้วกัน ทีนี้ก็ข้ามไปก่อน อืม อืม น่าสนใจนะทีมนี้ คือจะตั้งธงเป็นญี่ปุ่นทำไมล่ะโอ้ย เอ้ยผมเคยเห็นคนไทยมันตั้งธงเป็นเยอรมันด้วยโคตรเท่ว่ะ <laughs> อ๋อผมเดี๋ยวเจอทีมแล้วเดี๋ยวตามมาอีกมัน อ่าทุกคนผมเจอทีมนี้แหละอืม ค่อนข้างจะสูสีอยู่นะจะลองลองเล่นดูกับทีมนี้น่าจะสูสีเลยแหละ มากด้วย ปั๊บ ให้คิงเขาปล่อย skill ปุ๊บปุ๊บผมก็จะปล่อยทีมสองไปปั๊บ โอเค เหมือนจะยังไม่ค่อยได้เห็นประสิทธิภาพของมิโนรุ อืมผมมองว่ามันเป็นตัวชนก็ไม่ค่อยจะเก่งสักเท่าไหร่ เป็นตัว damage ก็ ก็ก็พอดูดีอยู่นะเพราะว่ามันยืนไกลมากเลย เห็นปะ โอ้ยยุงกัด ยุงกัด มา ตอนนี้ผมโดนดันกลับมาเนาะ ยังยังตั้งทีมผมยังตั้งตั้งตัวไหวอยู่ก็ ยังประคองได้อยู่ก็ยังไม่ต้องรีบ เหมือนมิโนรุผมยังไม่เห็น เอ่อ ตอนนี้เขาแช่มาผมน้ำแข็งเออผมอมตะเลย ผมจะพยายามปล่อยมิโนรุนะ หรือเลือดมันน้อยไปวะทุกคน เรือมันอาจจะเลือดน้อยไปหรือมันอาจจะไม่มีหลบหลีกนะ อาจจะโดนพวกธาตุไม้แรงๆสอยร่วงลง เป็นไปได้อยู่นะ เฮ้ยผมลืมดูว่าเขาพัดผมหรือยังวะ ผมพัดเลยแล้วกัน เขาพัดกลับวะ เฮ้ยไม่ใช่ นี่ผมอ๋อติดไอ้นี่โหย เขาอมตะมาอย่างนี้ผมแช่เลย โอ้แย่แย่เลยอย่างนี้แย่ แพ้นะเนี่ย โอ้โห มันหลุดน้ำแข็งก่อนวิหนึ่งนะทุกคนลองสังเกตดู มันหลุดน้ำแข็งก่อนวิหนึ่งนะเมื่อกี้เนี้ย แย่ว่ะ โอ้ผมจะโดน เซลลี่บินตีป้อมแตกเอาอะโอ้ย โอ้ผมแพ้เซลลี่บิน โอ้โห พอเลยอย่างงี้พอเลย ไม่ไหวนะมิโนรุเข้าทีมผมไม่ไหวจริงๆผม ไม่ให้ผ่านละกัน เออ อาจจะชิ้นหลังเนี่ย อาจจะต้องใส่เป็นใช้ skill นะ เพราะว่า ใส่เป็นกระเป๋าเพราะว่ามันจะมีหลบหลีก คงจะดีกว่านี้ ก็ถ้าไม่ max ผมคิดว่ามันไม่น่าเก่ง ก็แล้วแต่ว่าใครจะเลือกใช้หรือไม่ใช้ก็ส่วนตัวผมคิดว่า ใช้งานได้ แต่ว่า ก็มีข้อเสียอยู่เยอะ ก็ต้องเลือกเอาว่า มันก็ดูเป็น damage ได้เป็นแท้งก็ดี แต่ผมส่วนตัวผม คงให้ไปทางแท้งอ่ะ อืมมัน เนี่ยมันแบบ skill มันมี damage อะผมก็อยากให้มันลองเล่นเป็น damage ดูนะ แต่มันก็คงไม่ไหวอะมันคงยืมไม่ไหวอะจริงๆ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับทุกคน